โอเคทุกคนครับสวัสดีครับผมกับ PUKANKIZ นะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PUKANKIZ นะฮะทุกคนซึ่งไม่ได้พูดชื่อช่องนี้มานานนาน <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่การผมจะมาสอนเทคนิคการ ฟาร์มบัตร Star Pass ครับให้มันขึ้นเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ <coughs> สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ ไม่รู้นะเน้นว่าไม่รู้อ่ะ ขั้นตอนแรกทุกคนมี TINYTASK ครับเราจะไปเร็วๆเลยไปแบบไปเร็วเลยแบบรีบเลยแบบ The Flash เลยให้พิมพ์ว่าในโคมฮะหรือว่าในไหนก็ได้ทุกคนให้พิมพ์ว่า TINYTASK วิธีนี้ใช้สำหรับ PC อย่างเดียวเด้อบอกไว้ก่อนTINYTASK ดาวน์โหลดนะเข้าเว็บอันที่2นะจะเป็น TINYTASK Official เป็นลิงก์ของTINYTASK โดยตรงแล้วก็กดดาวน์โหลดเลยครับแล้วก็กดตรงนี้ครับ ดาวน์โหลดเลยครับผมดาวน์โหลด2ครั้งละผมลงคลิปไปรอบหนึ่งแล้วแบบลืมอัด ดาวน์โหลดแล้วให้ทุกคนครับเข้ามาใน Roblox ใช่ไหมแล้วก็เปิดโปรแกรมมา ให้ปรับตามผมนะครับปรับอันนี้นะปรับอันนี้กับอันนี้ กดคลิกให้มันเป็นสีฟ้าครับแล้วอันเนี้ยตอนแรกมันจะเป็นคูณ2ให้คนกด set custom speed อะไร custom speed เนี่ย ให้ปรับเป็นยังไงก็ได้ให้มันเกิน <coughs> ให้มันเกิน125ไม่ก็เกินไม่ก็100ก็ได้แต่ผมแนะนำให้เป็น150ครับ ใช่ทุกคนปรับเป็น150แล้วก็กดตรงนี้ครับมันจะขึ้นสีฟ้าแบบนี้ แล้วก็ทุกคนครับปุ่ม record hotkey recording hotkey เนี่ยให้ปรับเป็น F8 แล้วก็ playback ให้ปรับเป็น print screen ถ้าถามว่า print screen อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงตรงนี้ครับ นี่ ครับ ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ไหนหรือเปล่าตรงนี้ก็ได้ ตรงเนี้ย นะฮะแล้วก็ตัวที่คนควรมีฮะเจนอสครับทุกคนเจนอสออนไลน์เอ หรือว่า จะเป็นตัวอะไรก็ได้ครับที่ตีเร็วๆแล้วก็ช่วยต้นเกมได้นะแต่แนะนำให้ดีๆก็คือเป็นเจนอสครับ แล้วก็ที่นี่คือควรมีออฟไฟมันก็ออฟระเบิดใส่ให้มันด้วยแต่ผมจะโชว์สาธิตการเป็นออฟไฟให้ โอเคทุกคนงั้นเราก็มากันเลยก็คือเราจะมาสอน แบบ ตรงๆเลยครับทุกคนแบบ speedrun เพราะว่าผม อัดไปรอบหนึ่งแล้วแล้วก็พูดคนเดียวไปรอบหนึ่ง แม่งดูแป๊บหนึ่งว่าอัดอยู่ไหมโอเคอัดอยู่โอเค กดตามผม หมดแล้วเหรอ เอาสายไหมหมดแล้วโอ้โหใส่กินได้งาน อร่อยอร่อย ทุกคนไม่ต้องทำอะไรนะครับกด X Team กดคูณ2รอบแรกปล่อยมันไป ปล่อยโสนไปครับปล่อยโสนไป ปล่อยโสนไปนะครับปล่อยให้มันแพ้ไปครับ ปล่อยแพ้ไปนะครับทุกคนปล่อยแพ้ไปเลย นะแล้วก็รอครับรออย่างเดียวรออย่างเดียวครับทุกคนรออย่างเดียว ยุบตึงๆครับทุกคนแล้วก็ เตรียมกดเลขคอร์สนะครับทุกคน อ่ะรอครับ กด cancel ไป เตรียมทุกคนหลังจากนี้วิธีทันทีเสร็จถ้ามันขึ้นสีฟ้าทุกคนกดตามผมนะ กดเลยครับเว็บเคลียร์แล้ว กดคูณ2ยาวครับแล้วก็ กดที่ตรงนี้หลายๆครั้งแล้วก็มาคลิก replay อีกหลายๆครั้ง จนกว่าเวลาน้ำจะหมดนะจนกว่าเวลาน้ำด้านบนจะหมดนะครับ จนกว่าเวลาน้ำด้านบนจะหมดให้ปล่อยสีเขียวนะหรือว่าคุณจะคลิกต่อไปก็ได้นะแต่ว่าผมจะกดแค่ให้มันเวลาหมด แล้วผมก็จะปล่อย ให้มันขึ้นจนกว่ามันจะ warp โอเคถ้ามัน warp แล้วก็ปล่อยครับหรือว่าทุกคนจะกดต่อก็ได้ เพราะว่ามันจะกันแบบกันมันหลุดแบบกันแบบมันไม่ได้ไงกดต่อก็ได้ครับทุกคน แล้วก็ขั้นตอนต่อไปครับทุกคน ก็ขั้นตอนต่อไปให้ทุกคนนะครับ เริ่มมานะเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลย กด X Team ครับกด X Team กดหลายๆครั้งนะย้ำๆแล้วก็กดคูณ2กดหลายครั้งครับให้มันขึ้นแล้วก็กด cancel หลายๆครั้ง แล้วก็วาง Genos ครับ แล้วก็กด Genos แล้วก็กด up รัวๆ ปึ๊บแล้วก็กด Genos วางครับวางด้านหน้านะวางด้านหน้าแบบนี้นะ ถ้าคนอยากได้หลายตัวก็พยายามหาที่วางดีๆนะครับทุกคน ใช่แบบนี้ ปุ๊บ ปุ๊บนะครับแล้วก็กด ที่เดิมแล้วก็กดตรงนี้นะกด play ต่อนี่ครับ แค่นี้ก็เสร็จกันไปเรียบร้อยครับ การ AFK Star Pass นี่แหละทุกคนวิธีนี้แหละ แค่นี้เสร็จแล้ว ผมจะเล่นรอจนกว่ามันจะจบเกมนะ เพื่อทุกคนจะบอกว่าเอ้ยพี่มันใช้ได้จริงเหรอ แต่ผมบอกเลยว่าใช้ได้จริงเพราะว่าผมก็ใช้ฟาร์มจนผมเวล จนผม Star Pass เวลตันเป็นไม่ได้เวลตันนี่เป็นเชิงว่าเวล100อ่ะ ถ้าแอดมินถ้าไอ้ฟุตมันไม่ยอมถ้าฟุตมันเขาไม่ยอมมันเนี่ยนะ เขาไม่เปลี่ยนนะเราก็ใช้วิธีที่ฟาร์มได้ยาวๆครับปรับเป็น speed เป็น200ก็ได้นะครับหรือว่าปรับเป็น150เหมือนผมก็ได้ โอเคทุกคนแล้วก็รอยาวๆครับจนกว่าจะถึงเรื่องสุดท้าย รอยาวๆเด้อจ้ะ ตึ๊ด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  <coughs> รอครับรอแบบดิจิตอล จะวางก็ได้นะแต่ว่าแนะนำให้ด้านซ้ายนะมีอย่างน้อย4ตัวครับด้านซ้ายฝั่งเนี้ย ฝั่งที่วางเจนน้อยหลายๆตัวนะแนะนำให้มีอย่างน้อย4ตัวนะ แต่ว่าถ้าใครเป็นตัวอื่นผมไม่รับประกันนะว่าช่วย AFK Star Pass ได้หรือเปล่าแต่ว่าสำหรับผมผมว่ามันใช้เจนน้อยมัน AFK ง่ายมาก นะจ้า ปล่อยโซไว้ทั้งคืนครับทุกคนวิธีนี้ ปล่อยโซเลยเด้อจ้าทุกคน The World Star Platinum The World การแสดงผลแล้วก็ปรับเป็น นี่แล้วก็แคมป์ฝึก จึง รู้สึกแล้วครับทุกคนรู้สึกแล้วแล้วก็ยังปล่อยชิวแล้วก็ยังชิวครับทุกคน ชิวเข้าไว้ครับชิวเข้าไว้ ชิวไว้ว่าคนชิวเข้าไว้ครับชิวเข้าไว้ เนี่ยเรายาวๆไปนะฮะเดี๋ยวก็เสร็จแล้วทุกคน แล้วก็จะเสร็จแล้วเรามาดูนะครับว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า เรามาลุ้นกันเลยดีกว่าโอเคทุกคนบอสแกมาแล้ว ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  โอเค บอสน่าจะมาแล้วแหละครับ บอสมาแล้ว แล้วก็บอสก็อย่าโดนพวกเราตบน่าสงสาร ด้วยบักพลังของบักเจนอส เจนอส จีนอส เขาเรียกว่าจีนอสหรือเจนอสไม่รู้นะ แต่ผมเรียกเจนอส นะคน ปุ๊บ กด replay นี่ ถ้าบอก speed เยอะๆ ไม่ต้องกลัวมันหลุดครับ รับประกัน ไม่หลุดแน่นอน แต่ว่าผมไม่รู้ว่าเครื่องทุกคนที่แบบเข้าช้า ผมไม่รับประกันว่าจะกด Extreme ทันหรือเปล่า แต่เป็นสำหรับผม ผมกดทันนะ แค่ผมกดทัน แค่ผมกดทันแบบ 100% แบบ GG easy นี่ครับทุกคน Extreme กด Extreme อ่ะ เรียบร้อยปุ๊บ ปุ๊บ cancel วางเจนอสเนี่ยทุกคน ไปใช้วิธีนี้กันได้นะครับทุกคน ไปใช้กันได้ครับทุกคน ผมเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่แบบฟาร์ม AFK Star Pass ใกล้วันสุดท้ายแล้ว มาบอกสูตรนะคนสำหรับคนที่ ไม่เครื่องไม่ไหวกับโปรแกรมจำลองมือถือ เป็นกำลังใจให้ครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ทุกคนคลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไร คอมเมนต์ไว้เด้อ เด้อจ้า เดี๋ยวผมจะมาสอน เจอกันครับสุดหล่อทั้งหลาย